เพื่อนๆและพี่น้องรู้ไหมครับว่าการที่เรายังไม่สำเร็จในการขายสินค้าบน eBay เนี่ยเพื่อนๆหรือพี่น้องขาดสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมพูดถึงนั่นก็คือเป้าหมายนั่นเองนะครับ หลายๆคนเนี่ยมีความตั้งใจนะครับอยากจะทำแล้วก็ลงมือทำนะครับ แต่ว่าทำไปแล้วเนี่ยก็เกิด เบื่อหรือไม่อยากทำต่อนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าการทำเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการนะครับ นั่นคือการทำไปเรื่อยๆนะครับแบบไร้จุดหมาย คราวนี้นะครับถ้าหากว่าเราอยากประสบความสำเร็จนะครับ เราจะต้องตั้งเป้าหมายของการทำ eBay ของเราเนี่ยให้ชัดเจนมาเลยครับว่าเป้าหมายในการทำ eBay เนี่ยเราต้องการอะไรนะครับ เป้าหมายหลายคนก็อาจจะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ บางคนต้องการทำ eBay เพื่อมีเวลาว่างอยู่กับครอบครัวมากขึ้น บางคนต้องการทำ eBay เพื่ออิสรภาพทางการเงิน บางคนทำ eBay ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะใช้ชีวิตไม่อยากเป็นลูกจ้างใครก็แล้วแต่ทุกคนจะตั้งเป้าหมายให้ตัวเองนะครับ แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยผมตั้งเป้าหมาย ในการทำ eBay เนี่ยเพื่อเงินเท่านั้นนะครับพอในช่วงที่ผมเริ่มต้นทำ eBay ใหม่ๆเนี่ยนะครับรายได้ของผมไม่เพียงพอ นะครับต่อการ ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวนะครับ แล้วตอนนั้นผมต้องการเงิน เพิ่มขึ้นมานะครับจากงานประจำเนี่ยเป็นรายได้เสริมนะครับ 10,000 บาท การทำ eBay ของผมก็จะตั้งเป้า ว่าผมจะต้องมีเงินจากการทำ eBay เนี่ย 10,000 บาทต่อเดือนนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ นั่นคือเงินที่เราต้องการ เราก็จะลงมือทำนะครับ แล้วก็มองเห็นเป้าหมายว่าการขาย eBay ของเราเนี่ยนะครับ เราจะต้องขายให้ได้ 10,000 บาท ความพยายามและความอดทนเนี่ยมันก็จะเกิดจากเป้าหมายของเรานั่นเองนะครับ เพราะถ้าเกิดเราต้องการ 10,000 บาทแน่นอนนะครับ เราก็ต้องหาวิธีการ ทำให้มันมากขึ้น หรือทำให้มันไปถึงเป้าหมายนั่นเองนะครับ แต่คราวนี้นะครับ เป้าหมายเนี่ยมันจะทำให้เราทำงานได้ต่อเนื่อง และติดต่อกันอย่างยาวนานนะครับ เราจะต้องมีเป้าหมายกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอกก็คือเราจะต้องตั้งระยะเวลาในการ ตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยให้ชัดเจน เช่น 10,000 บาทเนี่ยผมต้องการภายใน 1 เดือนเท่านั้นนะครับ 3 เดือนผมต้องการ 50,000 บาท 1 ปีผมต้องการมีรายได้จากการทำ eBay เนี่ยอย่างน้อย 200,000 บาท แบบนี้นะครับ ต้องมีเป้าหมายระยะสั้น ระยะกลาง แล้วก็ระยะยาวนะครับ จะทำให้เราเนี่ย ได้ลงมือทำให้ถึงเป้าหมาย แล้วก็มองเห็นเป้าหมายอย่างชัดเจนนั่นเองนะครับ ถ้าเป้าหมายของเรามันทำให้เรารู้สึกว่าได้เงินและมีความสุขนะครับ เป้าหมายเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากประสบความสำเร็จ ในโลกของ eBay นะครับ จะต้องเริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายก่อนนั่นเองนะครับ